แบมแบมจอมป่วนวันนี้นะคะแบมแบมป่วนมากนะคะ แล้วก็ยังขยันแซวพี่ๆในวงอีกด้วยนะคะ มาดูกันว่าใครจะโดนแบมแบมแซวกันบ้างนะคะมาเริ่มกันที่มาร์ค ต้วนค่ะ มาร์ค ต้วนค่ะก็มาโปรโมทผลงานเพลง Last Breath นะคะ ผ่านทาง Instagram นะคะ แล้วก็แบมแบมเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ support พี่มาร์คด้วยนะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า มีลมหายใจสุดท้ายแล้ว เราจะมีลมหายใจแรกบ้างได้ไหม ขอโทษทีไปแล้ว เบยค่ะรมคมคายคือมาเต็มนะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ ยองแจก็โดนนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ ยองแจเนี่ยไปร่วมงานอีเวนต์ Burberry นะคะ ร่วมกับแจบอมนะคะ ก็มีการลงรูปทาง Instagram ด้วยนะคะ และแบมแบมค่ะ ก็ไม่พลาดที่จะไปคอมเมนต์นะคะ โดยแบมแบมค่ะคอมเมนต์บอกว่าโอนแจนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แจ็คสันก็โดนแซวเหมือนกันนะคะผู้ชม และล่าสุดแจ็คสันก็ตอบกลับแล้วด้วยนะคะ บอกว่า no jack off stop it right now นะคะ หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ส่วนแบมแบมนะคะ ก็ตอบกลับแจ็คสันไปว่าคุณหยุดผมไม่ได้หรอก baby นะคะ ก็ยังไม่ยอมหยุดนะคะ เรียกได้ว่าแบมแบมเนี่ยซนมากนะคะคุณผู้ชม ไปดูทางฝั่งสองพี่น้องทูแจนะคะ ยองแจแล้วก็แจบอมค่ะ ร่วมงานอีเวนต์ Burberry นะคะ วันนี้ค่ะ เจ บี ขอโชว์นิดนึง
哎呀，真的很好笑。
ทำเอาแฟนๆกรี๊ดลั่นเลยแหละค่ะ จะไม่กรี๊ดได้ไงนะคะ หล่อล่ำสักขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม เจบีนะคะมาในชุดสีดำนะคะ ที่บอกเลยว่าหล่อกระชากใจสาวๆมากนะคะ รวมถึงยองแจก็ดูดีด้วยเช่นกันนะคะ ยองแจค่ะมาโพสต์รูปผ่านทาง Instagram นะคะ และก็ไม่พลาดนะคะ แบมแบมค่ะมาคอมเมนต์แซวพี่ยองแจด้วย วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะที่เกาะเชจูล่าสุดนะคะ เจ บี ค่ะเดินทางกลับจากเกาะเชจูแล้วนะคะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวจากหนุ่มๆ GOT เซเว่น นะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า